เอฟ ซี ครับ อี พี นี้นะครับต้องต้องต้องอ่านข่าวด่วนเลย อี พี นี้ เอฟ ซี ครับต้องอ่านข่าวด่วนเลย เพราะว่าผมไม่เคยเห็นแสมแพมโพสอะไรเดือดขนาดนี้ เอฟ ซี ครับ วันนี้ เอฟ ซี ครับหยุดแสมแพมออกมาโพสเดือดเลย เอฟ ซี ครับเกิดอะไรขึ้นครับนะครับเกิดอะไรขึ้นกับหยุดแสมแพมสิครับนะโอ้โห เอฟ ซี ครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันที่ครับวันนี้ครับนะหยุดแสมแพมนะครับได้ออกมาโพสต์โอ้โหเดือดเลยครับนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านโพสต์หยุดแสมแพมกันนะสิครับโอ้โหคอมเมนต์ก็ถล่มทลายเลยมาเดี๋ยวเรามาอ่านโพสต์ก่อนใครก็มากดไลค์ครับกดไลค์เลยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับกับช่องใหญ่หยุดแสมแพมอีกคนที่ไม่บอกอิยานโดนหยุดแสมแพมบังคับให้ดูดคลิปให้ทำนั่นทำนี่สตอบอแหลไปวันๆสัตว์ๆทุกคนยังอยู่ครบเป็นพยานให้กูได้ในกลุ่มคุยอะไรกันบ้างโอ้โหเดือดเว้ยสีเดือดเว้ยในกลุ่มคุยอะไรกันบ้างมีใครขับบังคับมึงอีฟาดมึงว่างมึงก็ดูดเองเก็บหลักฐานให้อียานเองส่วนอียานจะไปพูดโลกหมุนรอบปากด่าใครเรื่องของมันกูไม่คิดว่ามึงจะจันไรได้ขนาดนี้เดี๋ยวมึงเจอกูอ้าวเดี๋ยวมึงเจอกูคำพูดนี้พี่แสมพี่แสมไม่เคยเป็นคนแบบนี้ทำไมพี่แสมเป็นคนโหดร้ายขนาดนี้พี่แสมไม่ไหวเดี๋ยวมึงเจอกูพี่แสมลั่นแล้วนะครับกูบอกแล้วกูเตือนพวกมึงแล้วกูเตือนพวกมึงแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูอียานจะได้รู้ด้วยมึงตอแหลขนาดไหนและคนควรระวังคนอย่างมึงมากๆอยู่หลายกลุ่มด้วยนี่ตอนนี้ความลับไม่มีในโลกกูรู้อะไรดีๆมาอีกเยอะเมื่อก่อนบอกเลยเพราะทุกคนเคยเคารพอียานไงถึงช่วยมันแค่ช่วงเวลาสั้นๆช่วงที่ลูกนอกไส้ของอียานหย่ากับผัวเฮ้ยอะไรวะแล้วมีประเด็นอียานเป็นคนเริ่มก่อนพูดถึงเรื่องหลังบ้านกูมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองกูไม่ชอบฟาร์มลุงลังเอาเรื่องคุยหลังบ้านมาหากิน ตัดจบเลยแคปออกมาแม่ง จะได้รู้ใครสตอเบแหลใครบิดตรงไหน ผิดกูขอโทษ ที่แน่ๆกูไม่เคยจิกเรียกใคร ไอ้อีหรือเรียกฉายาใคร ถึงจะอยู่คนละฝ่ายกันตอนนั้นก็ตาม ที่คุยกับอียาน ทั้งที่กูอยู่ในจักรวาลสี่กอมา ใช้ใจแลกใจ ไม่เคยแคป แชทแฉใครนะ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว คุยกันจบคือจบ ไม่ใช่สันดานกูเลย มันน่ามั่นใจด้วย ในแชทที่กูคุยกับอียาน ไม่มีอะไรเสียหายด้วยซ้ำ ทั้งที่มึง กูและพี่ๆ ก็เคยอยู่เคียงข้างลูกนอกไส้อียาน แต่ละคนก็พร้อมใจ สมัครใจ อยากช่วยลูกนอกไส้มัน ถูกต้องไหม มึงสมัครใจอีฟาด กูขอตั้งคำถาม เอาเว้ยเอาเว้ย ใครได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ กูตรงมาตรงไป ไม่สตอบแหล กลัวทำไมเรื่องแชทหลุด มึงน่ะสตอบแหลมากๆทั้งที่มึงอยากช่วยอียานแท้ๆ แต่อ้างถูกกูบังคับ แม่งเลวจริงๆที่ผ่านมา ทุกคนในกลุ่มรู้ดี กูมีแต่ช่วยปกป้องคน เตือนมึงด้วยซ้ำ สอนด้วยซ้ำ ให้ระวังตัวในโลกออนไลน์ ตอบแทนความหวังดีกูด้วยการไปสตอเบแหลกับอียาน ไม่คิดว่าจะจันไรได้ขนาดนี้นะมึงนะ อย่าให้กูได้เอ่ยชื่อนะ อีสอมอ เลวจริงๆระวังนะ อยู่หลายกลุ่ม ตอนนี้รู้ไหม เขาเอาพฤติกรรมของมึงมาคุยกันแล้ว ใครคุยกับอีเวนตัวนี้ ก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน ไม่คิดจะเลวสตอเบแหลสร้างเรื่องได้ขนาดนี้ แชทกูคุยกับอียานเขาเห็นกันแล้ว ปกติมาก ของคนที่เคยอยู่ฝ่ายเดียวกัน กูบอกแล้วนะ ถึงคิวมึงแล้วโอ้โหเอาแล้วเขาชิบหายบรรลัยแล้ว กูงานมาแล้วงานมาแล้วใครวะใครวะใครวะ เตรียมตัวได้เลย กูจะกระชากหน้ากากมึง อยู่หลายกลุ่ม ไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้าง ปั่นใครไว้บ้าง แผลก็จะเยอะหน่อยนะ ไม่อายตัวเอง ในสิ่งที่สตอเบลออกมา ก็ควรมีจิตสำนึก อายพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยสิ อีสอมอ ถึงกับอึ้งทึ่งในฟางสตอแหลของมึงเลยทีเดียว โอ้โหเอาแล้วครับแสมแพมประกาศแล้ว มาต่อครับ มึงเสือกสักทางนะอีสอมอ มึงจะอยู่ทุกที่เอาทุกทางไม่ได้นะ รู้ๆอยู่ แม่น้องไม่ปลื้ม มึงไม่อายตัวเองบ้างเหรอความลับไม่มีในโลก เด้อกูบอกเลยไม่พอใจที่มึงสตอเบลว่ากูไปบังคับมึงอีฟาดแต่งเรื่องเก่งเหลือเกินส่วนอียานมึงจะเชื่ออีอีนี่ก็แล้วแต่มึง แต่กูเชื่อเลยนรกในใจที่ติดตัวอยู่ในใจของอีเวงนี้ ได้เกิดขึ้นแล้ว มึงอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกอีสอมอ มึงเพราะมึงจะเสียคน ตอนแกไม่จบมาต่อเอาสิมึงตัวเดียวกับพยานทุกคนยังอยู่ครบ มีแค่มึงกับพี่ลูโบที่ออกไป คนแบบกูตรงมาตรงไปตอนที่กูถอยจากลูกนอกไส้อียานกูก็แจ้งทุกคนและไม่เคยดึงใครด้วยบอกเลยไม่มีเข้าข้างกูกันด้วยหรือเอ็นเอียงแต่จะออกมายืนยันข้อเท็จจริง ไม่อยากให้กูถูกใส่ร้ายใครคุยคบกับอีนี่อยู่ระวังความลับไม่มีโลกคบกับลูกนอกไส้อียานมึงก็คบกับคนที่อยู่ตรงข้ามกับลูกนอกไส้อียานด้วยไม่ใช่เหรออ้าววาย อย่าลืม ในฟางเป็นอวตารของกู กูอยู่เฉยๆพอเขาเห็นกูถูกกระทำกูรู้อะไรดีมาอีกเยอะ อียานมึงรู้หรือยังคนที่มึงเอาไปแฝงน่ะอีเวกอีฟาดอีสายสายข้าวสายแคปสายดูดของมึงตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มเขานะ ถามว่าถามว่ามีใครไว้ใจไหมเด้อมึงระวังด้วยเด้อโอ้โหไม่ต่อครับไม่จบครับโอ้โหอะไรวะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ไว้ โอ้ยสิ กูจะหลุดนะครับนะ เอาให้สาสมใจไปเลยโทษฐานที่ลิ้นจีโอ้โหพลิกคงโคยเข้ามาแล้วคนแบบยุแซมแพมไม่เคยบังคับใคร เป็นคนชัดเจนที่สุดแล้วจากที่ได้รู้จักกันมาหกปีเต็มขอยืนยันด้วยหนึ่งเสียงโอ้โห เอาแล้วครับเอามึงเลือกสักทางนะ มึงจะอยู่ทุกที่เอาทุกทางไม่ได้นะโอ้โห อีสอ อีสมน้ำหน้าติ กอดกอดกอดน้องชาย ทองแท้ไม่กลัวไฟใครจะจะไล่ใส่ร้ายเรามันจะกลับไปหาตัวเขาเอง พอพูดก็รู้อยู่แก่ใจว่าโกหกบิดเบือน มึงเข้าใจไหม สมเสร็จ ผมสู้กับคนสตอเบลด้วยข้อเท็จจริงไม่เคยกลัวตรงไหนผิดยอมรับขอโทษและในแชทไม่มีอะไรเสียหายแต่ทำให้รู้ว่าอย่าหากินกับการเอาแชทมาคุยเพราะถ้ากูพาพูดอะไรไม่ตรงคนที่จะเสียคือตัวมันเองอายทำไมคนเคยอยู่ละคนละฝ่ายส่งคลิปแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ช่วยกันไม่ได้ไปชี้นำทุกคนเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาหมดไม่มีอะไรผิดปกติแต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือคนสตอเบลเอาชนะคนสตอเบลคือการพูดความจริงเท่านั้นหลักฐานแค่เรื่องหน้ากากผมคุยกับอียานยังบิดเลยพอเปิดหลักฐานมาหนังคนละม้วนพวกนี้ยึดหลักฐานของความจริงไงคนพวกนี้ใช้ <laughs> กู มึงงานเข้ากันแล้ว กูเตือนพวกมึงแล้วเอากันแล้ว ลุย กูอยู่ฝั่งแซมแพมมาใครวะแซมแพมหลังบ้านมาหน่อย ใครวะกูก็แม่สารแน่ ยอบสารแน่เหลือเกินใครวะมึงซวยแล้วมึงมึงซวยแล้วมึงซวยแล้ว ใครวะแซมแพมหลังบ้านมาหน่อยอีสัตว์มึงมึงมึงแซมแพมไม่ใช่คนอย่างนั้นนายเสียที่รู้จักมา ไม่ใช่คนสตอเบลบอกให้ชัดเจนที่สุดนะจ๊ะนะจ๊ะ